สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ORIGIN นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Qi นะครับ ฮีโร่ที่เราต้องชนเลด้วยเนี่ยคือไว้ ตัวเราค่อนข้างแพ้ระยะนะครับ เพราะอย่างนั้น ระวังให้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะโดนต่อเสียเลือดฟรีได้ แต่เราเวล2ก่อนนะ แล้วก็ได้เปรียบก็ต่อเลือดเขาได้ ตอนเอานกเนี่ยให้ระวังมากๆนะครับ มีโอกาสที่เราจะโดนแย่งนกเนี่ยสูงมาก ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ระวังไว้ ก็ระวังเขาให้ดีนะ กินไม่โดนก็อย่าไปตามนะ เราค่อนข้างแพ้เลย แพ้ระยะจัดๆ เนี่ยเขาค่อนข้างแรงมากเลยนะ อย่าไปสู้นะ หนีได้ก็หนีนะครับ แล้วรอเวล4อย่างเดียวนะ ถึงจะสู้เขาได้ เดี๋ยวเราเวฟเข้ามาแล้วป้อมนะ ถ้าเราไปเคลียร์เนี่ย มีโอกาสที่เราจะตายสูงมากเลยนะ ผมแนะนำให้ ทุกคนเนี่ยเล่น safe safe ไว้นะครับ อย่าแบบ ได้แต่ก็ตายนะ อันนี้ก็คือผมมองว่ามันไม่คุ้มนะ มันจะแจก เวลาเดินไปเคลียร์กลางเนี่ย คอยดู minimap ให้ดีนะครับ ถ้า off เขายังไม่โผล่ minimap เนี่ย แปลว่าเขากำลังดักอยู่นะครับ อันนี้เขามาหน้าป้อมแหลมก็ป่าเราอยู่ก็สามารถเล่นได้นะ มี flicker อยู่ครับ สมมุติเราจะตายก็สามารถหนีได้นะ ไม่ต้องไปกลัวครับ แต่ก็ใช้เวลาใช้ก็ใช้คุ้มค่าหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรา กลับไปเอา creep นะ ฟาร์มเรื่อยๆครับจนกว่าจะเวล4เวล4ก็แค่ดักพุ่มครับ ไบมา ครับ เดี๋ยวเราดักพุ่มนะ เดี๋ยวเขาก็ต้องเดินมาครับ skill 2 skill 1 ulti อึบผลัก เนี่ย combo เดียวก็คือตาย ผมแนะนำให้ใช้ skill 2ก่อนนะ เพราะว่าเวลา ulti เนี่ยมันจะได้ cooldown แล้วจะใช้ได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องรีบ แต่เหมือนไบเขาจะกดเกิดมานะ อันนี้ก็ต้องระวังแหละ เดี๋ยวเราจะเอามังกรนะ จะได้มีเงินรวยๆ แล้วก็ตบคนอื่นได้ยากง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาเอามังกรเนี่ยก็ระวังมากมากนะครับ ให้ระวังมากๆอ่ะ เดี๋ยวเผื่อมีคนมาแย่ง เฮ้ย อะไรครับเนี่ย โห ยังมีมานานเล่นอีก โคตรแย่ อันนี้ก็คือ เราไม่มี mana นะ ถ้ามี mana เราก็สามารถสู้เขาได้นะ เหมือนป้าเราจะมาเติมล่างนะครับ พยายามดู minimap ไว้ โอ้โห อันนี้เขาตอด อันนี้ก็เกิน อันนี้ก็เกิน เขาลึกมากก็ไม่ดีนะ โดนป่าเราตบนั่น เดี๋ยวเติมป่านะ นี่ไง skill ฟึบ เรียบร้อย last shot ที่สวยงาม ผลของการตามก็เงี้ยนะครับ ได้ kill มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องออกแรงอะไรมาก เพียง skill โดนคุณก็สามารถได้ kill ได้ครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปเติม mana ก่อนนะครับ Qi ไม่มี mana ก็แบบเล่นยาก ทุกตัวเล่นยาก ผมมองว่า Qi เป็นตัวที่ใช้ mana ค่อนข้างเยอะเลยนะ หรือไม่ผมก็ skill บ่อยเกินไป เดี๋ยวไปเคลียร์กลางก่อนนะ แล้วค่อยกลับเลน แต่ถ้าเหมือนจะมีไฟก็ไปเติม แต่ไม่น่ามี ออกมาไหม ไม่ออกเราก็เคลียร์เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเคลียร์ล่างนะ creep ชนป้อม จะเสีย creep ไหมเนี่ย ปล่อยไบเข้าไปนะ ไว้เอานกอยู่ แล้วเดินก็ระวังพุ่มไม่ดีนะครับ นี่เขามีการเช็คด้วยว่ะ ป่าเอาแล้วนะ เราตามเลย จึบ ช็อตเมื่อกี้ผมแนะนำให้ skill 1แล้วก็ ulti ก่อนนะครับ ต้อง ulti ให้โดนกำแพงด้วยนะ ถ้า ulti ไม่โดนก็คือไร้ความหมาย เราจะปล่อยเขาไปง่ายๆ ถ้าเรา ulti โดนกำแพงเนี่ยผลักเขาโดนเนี่ย เขาก็จะติด stun ด้วย แล้วเราก็ได้ใช้ ulti ได้อีกรอบนะครับ เดี๋ยวก็ไปรอแท็กกลางนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ถ้าไม่มีอะไร แต่ถ้าจังหวะไหนเติมได้เราก็เติมนะ ก็ดักพุ่มรอนะ เผื่อเขาจะผ่านมา เขาเดินมาไม่ถึงว่ะ เอ้ยได้อยู่ เฮ้ย รอดเฉย รอดได้ไงวะ เฮ้ย ป้อมล่างโดน กลับไม่ทันนะ เสียล่างว่ะ ไม่คุ้มนะเนี่ย ต้องได้บนปะ บนก็ไม่ได้อีก ก็กลับไปเคลียร์กลางนะ โหป่าเราลึกเกิน ผมไม่แนะนำให้เล่นลึกนะ ถ้าไม่มีเพื่อน เพราะว่า solo rank มันคนไม่ค่อยกล้าเล่นนะ พยายาม safe safe ไว้จะดีกว่า เดี๋ยวกลับเลนนะ เฮ้ย มีหน้าเรา มาแต่มาไม่ทัน เดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ เกือบโดนนาคอร์ดว่ะ เลนกลางเลย เดี๋ยวไปเคลียร์ creep กลางแล้วก็สลับนะ เพราะว่า ป้อมเราแตกแล้ว เดี๋ยวบนก็แตกด้วยแหละ นั่นแหละ เราเคลียร์ wave กลางแล้วเราก็ไป ดันเลนบนต่อเลยนะครับ กลางได้ไหม ไม่ได้ เขามากันกันนะ ถ้าเขาไม่มากันเราก็อาจจะได้ป้อมนะครับ เอ้ยไปเล่นกลาง ไปเล่นบน ไปเล่นบน สลับสลับ มันไม่มีจังหวะดีๆเลยนะ ฟาร์มไป ฟาร์มไป หาเงิน หาเงิน พยายามดู timing ให้ดีๆนะครับ wave มันจะแบบออกมาพร้อมกับ wave เรา แล้วก็พยายามดู minimap ไว้อะ มันช่วยได้หลายอย่าง ทั้งดู wave creep แล้วก็ดูศัตรูว่าโผล่ไหนบ้างนะครับ อันนี้ดูก่อนนะว่าเขามาไหม โอเค ดันป้อม ถ้าเขามาเนี่ยก็เอาแดงผมว่าคุ้มกว่านะ อ๋อ ไวโอมา ไวโอมาได้นะ เพราะว่าระเบิดเขาชุดเดียวก็คือตายเลย แต่จะเจ็บนิดหน่อย โอเค ได้ป้อมแล้วก็ขอแดงด้วยแล้วกันนะ โอเค อันนี้คือช่วยเขาฟาร์มไง เฮ้ย บายบาย เอาเปล่า เอาเปล่า มาดิ แล้วก็ช่วยเขาฟาร์มนะ เดี๋ยวเขาฟาร์มแบบ ไม่หมด เขาฟาร์มเหนื่อย เดี๋ยวไปเคลียร์เลนกลาง แต่ wave บนก็ยังไม่ได้เคลียร์ ก็ต้องมาเคลียร์ก่อน โอเค ดูก่อนนะครับ ดู map ให้ดีๆนะครับ ว่าเขามาหรือเปล่า เมื่อกี้ถ้าผมไปเคลียร์ wave ก่อนก็คือ ผมจะโดนปิดนะ แล้วอาจจะตายได้เลยนะ ก็คือไม่รอดอ่ะ เพราะงั้นต้องดู minimap ดีๆนะครับ มันมีประโยชน์มากเลย เวลาเคลียร์ wave เนี่ย ถ้าเราจะเคลียร์ wave ลึกเนี่ย เราต้องดู minimap นะครับ ถ้าอีกฝั่งเนี่ยโผล่เลนอื่นเยอะเนี่ย คือเราเคลียร์ได้ แต่ว่าถ้าเขาหายเนี่ย ก็คือให้ระวังให้ดีๆนะครับ ไม่ควรเคลียร์ แต่เคลียร์ wave กลางก็เอากลางนะ ถ้าเอาได้ เดี๋ยวเขามาก็ไม่ได้ เดี๋ยวกลับไปเคลียร์บนก่อน นี่หาจังหวะเล่นดีๆนะ ได้ปะ ไม่ได้วะ เฮ้ย แทงเพื่อน ลึกเกิน โอ้ช่วยไม่ได้วะ อันนี้คือไม่ มันเล่นไม่ได้นะ มันไม่มีคนตามกัน เฮ้ย นาคอล้วงเมด ถอยนะ เราไม่มีคน คนเราน้อยกว่านะครับ นาคอนี่มันเอาเรื่อง เดี๋ยวไปเคลียร์บนนะครับ เพื่อนเขามาเคลียร์ว่ะ เดี๋ยวรอเขาเคลียร์เสร็จก่อนนะ เลือดเราค่อนข้างน้อยเล่นไม่ได้ เผื่อเขามีจับแล้วโดนจับอาจตายได้เลยนะ
Kids screaming in their
ตอนเอาว่ะ ตอดแทงไปหนึ่งที ตัวเราค่อนข้างใช้ mana ค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวเคลียร์มังกรเสร็จ เดี๋ยวเอามังกรเสร็จก็ไปเอา mana นะ ช่วยเพื่อนแป๊บ เพราะป่าเราไม่ได้ใช้ mana อยู่แล้ว เอาได้นะ แต่ถ้าป่าเขาเป็นเอา mana เป็นตัวที่ใช้ mana เราก็อาจจะโดนว่าได้นะครับ เพราะงั้นก็ขอเขาก่อนนะ เขาให้ไม่ให้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ไม่ให้ก็แย่งนะ หยอกหยอก โอเค เดี๋ยวตามเพื่อนไปนะ มีเหมือนจะมีไฟ แต่ก็ไม่มี ไม่มีก็กลับไปดันเลนนะ เดี๋ยวรอเมจเขาเคลียร์เสร็จก่อน เดี๋ยวเราไปเคลียร์เราจะ เผื่อเขาบินใส่ พยายามเล่นกับกำแพงไว้นะครับ ฉี่ต้องเล่นกับกำแพงไว้ เพราะว่าถ้าฉี่โดนกำแพงมันก็จะแบบใช้ skill ได้อีกรอบใช่ไหมล่ะ อีกฝั่งก็จะแบบติด stun ด้วย แต่ถ้า skill ไม่โดนเนี่ยก็คือ ว้าวอ่ะ มันก็แบบ ได้ความหมายอ่ะ เพราะงั้นคิดดีๆนะ พยายามเล่นใกล้กำแพงไว้นะครับทุกคน พยายามเดินอ5โอ้ย ป่าเอาเรื่องวะ ไบไปไหน ตุบ โห ฟิกตามสิครับรออะไร skill 2 ฟึบ เฮ้ย ใครรอดปะน่ะ แตกอยู่ดีนะ โอเค เดี๋ยวรอ wave กลางนะ เพื่อนเพื่อนอย่าลึกอย่าลึกเพื่อน เขาตาย3นะ เดี๋ยวเราเอา wave กลางได้ ไม่มีคนกันอยู่แล้ว โอเค เด็กป้อมเป็นเนี่ยเพื่อน เหมือนจะได้นะครับ ไม่มีคนกัน สวย โอเค ถอยถอยถอย เดี๋ยวไปเอาทำบนก่อนนะ ทำบนแล้วเอา dark นะครับ อันนี้คือปกติเลย เพราะว่าถ้าเราทำบนเสร็จเนี่ย เขาจะต้องมาเคลียร์ wave อย่างน้อยอ่ะ1คนเว้ย แล้วจังหวะนั้นอ่ะ เราไปเอา dark อ่ะ แล้วมันก็ถ้าเขาจะมาแย่งเนี่ย มันก็คือ4-5 ซึ่งเรา เยอะกว่าค่อนข้างได้เปรียบนะ ก็เดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ฟาร์มแป๊บหาของดีๆก่อน โอเค ช่วยเพื่อนตีมังกร ยูเลน ขอฟ้า เพื่อน
Cross out
ให้ไม่ใช่ฟ้านะ ให้เอาฟ้าไปทำไม เราต้องการฟ้า buff อีกฝั่งมีไหม buff เราไม่ได้ต้องมาเอา buff เขานะครับ เฮ้ย buff โดนเอาไปแล้ว เสียดาย creep ก็โดนเคลียร์อย่างง่ายดาย เดี๋ยวหาจังหวะดีๆนะ อันนี้ carry เราไปเคลียร์ล่างแล้วนะ แล้วก็มาเล่นกับเพื่อนแทนนะครับ ก็เคลียร์ wave ไปเรื่อยๆ ทำอะไรไม่ได้ก็เคลียร์ wave นะ บนบนบน เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนโซนก่อนก่อนนะครับ ว่าไงแทงแทงเอาเป้าแทงนั่นแหละสวย สวยจับ carry แตก skill ว่าวไปหนึ่งทีแตก <sighs> เนี่ยโคตรเทพ skill ว่าวอ่ะก็ยังฆ่าได้อ่ะ เอาป้อมป้อม สามทางเป้าเพื่อนสามทางเป้าคลิปมาพอดีครับ สวยสวย ไบตัวเดียวอ้าว อยู่ๆไบก็หายไปไหนเนี่ยครับทุกคนแตกไวมาก โอเคก็จบเกมแล้วนะครับขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปด้วยนะครับสำหรับผมพูดผิดพูดอะไรติดขัดตรงไหนหรือว่า ไม่เข้าใจอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมจะพยายาม แก้ไขและปรับปรุงนะเพราะว่านี่ก็เป็นคลิปแรกที่ผมมาอัดนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ